เรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าอย่างที่เราทราบกันดี ว่าหลังจากที่นางเอกนะคะอย่างยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนะคะเธอได้มีการแบบว่าประกาศลงจากวงหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวต่างๆนั่นเองนะคะอย่างยูกิเองเธอก็ได้บอกนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวของเธอนะคะที่เธอเนี่ยได้เลือกตัดสินใจนั่นเองนะคะแล้วก็ไปในเส้นทางของเธอหลายๆคนนะคะก็ต่างเข้าใจยูกินะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทางยูกิส่วนทางคณะหมอลำเสียงวิหคเองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าครั้งนี้ก็ได้มีการแบบว่าเพิ่มศิลปินนะคะเข้ามาเสริมทัพเนี่ยอีกหลายๆคนเลยก็ถือได้ว่าปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ปังเหมือนกันของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะก็มีผลงานที่หลากหลายนะคะแล้วเราเนี่ยก็ได้เห็นผลงานของหมอลำเสียงวิหคที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ายูกิเองตอนที่เธอเนี่ยอยู่ในวงก็ถือได้ว่าผูกพันนะคะแล้วก็สนิทกับบอสทั้งสามเนี่ยมากๆเลยนะคะอย่างบอสนกบอสนุแล้วก็บอสตั้มนั่นเองซึ่งทั้งสามบอสนะคะก็เรียกได้ว่าเอ็นดูยูกินะคะแล้วก็แบบว่าทางยูกิเองนะคะก็ถือได้ว่าสนิทกับบอสแต่ละคนแล้วหลังจากที่ยูกินะคะเธอได้มีการลงจากวงหรือว่าออกจากวงไปเนี่ยเรานะคะก็มักจะเห็นนะคะเป็นบอสตั้มนั่นเองนะคะที่คอยส่งกำลังใจให้กับเธอเนี่ยตลอดเลยแม้ว่ายูกิเนี่ยไม่ได้อยู่ในวงหมอลำเสียงวิหคแล้วแต่ว่าบอสตั้มนะคะก็ยังมีการแบบว่าไปคอมเมนต์นั่นเองนะคะส่งกำลังใจให้กับเธอเนี่ยตลอดเลยนะคะหรือว่าไปให้กำลังใจเธอเนี่ยที่หลังเวทีก็เคยมาแล้วเรียกได้ว่าบอสตั้มก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่ารักกับยูกิมากๆแล้วก็ถ้าเราเห็นนะคะตอนยูกิเนี่ยเข้าวงมาแรกๆตอนนั้นน่าจะอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปีเท่านั้นนะคะก็ถือได้ว่าบอสตั้มเนี่ยก็คือดูแลเป็นลูกคนหนึ่งเลยนะคะก็คือน่ารักมากๆแต่ก่อนนะคะเราก็มักจะเห็นเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าบอสตั้มขับรถนะคะแล้วก็พายูกิพาบอสนกพาทีมงานเนี่ยไปออกงานต่างๆก็มักจะมีการมาไลฟ์สดอะไรอย่างนี้ตอนนั้นเราก็เห็นถึงความน่ารักนั่นเองนะคะแล้วก็อย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่ายูกิเพ็ญผกาเองเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาโพสต์ภาพนะคะเหมือนว่าจะเป็นภาพความทรงจำนะคะก็เหมือนว่าจะเป็นการแชร์ความทรงจำมาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะถ้านับย้อนไปสองปีที่แล้วตอนนั้นเธอน่าจะอายุเพียงสิบสามปีเท่านั้นก็ถือได้ว่าแบบเด็กมากๆเลยนั่นเองนะคะก็เป็นภาพที่เธอเนี่ยตอนนั้นน่าจะถ่าย เอ็ม วี นะคะสำหรับเพลงเจ็บจริงบ่มี stand in นะคะซึ่งก็เป็นเพลงของยูกินั่นเองแล้วยูกินะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะว่าสองปีที่แล้วคิดถึงคนถ่ายให้จังงับแล้วก็ได้มีการแท็กบอสตั้มนั่นเองก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นภาพเมื่อสองปีที่แล้วเธอเนี่ยคนที่ถ่ายให้กับเธอมากๆนะคะนั่นก็คือบอสตั้มนั่นเองซึ่งก็เป็นคนถ่ายรูปนี้เนี่ยให้กับยูกินั่นเองนะคะเราก็ได้เห็นกันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวความน่ารักเป็นมิตรภาพนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นระหว่างยูกิเพ็ญผกากับบอสตั้มนะคะเพราะว่าเวลายูกิโพสหรือว่าไปออกงานที่ไหนเราก็เห็นบอสตั้มเนี่ยคอยคอมเมนต์คอยส่งกำลังใจนะคะให้ตลอดเลยก็ถือได้ว่าเป็นความน่ารักความผูกพันนะคะแล้วบอสตั้มเนี่ยก็คือคอยส่งกำลังใจให้กับยูกิตลอดเลยแล้วยูกิเองนะคะก็ส่งกำลังใจให้บอสตั้มก็มีความคิดถึงมีมิตรภาพมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ ผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคหรือว่าจะเป็นผลงานของยูกิกันได้ตอนนี้นะคะ ก็มีการอัปเดตนะคะ ผลงานเนี่ยออกมาอยู่ตลอดเลยแฟนๆนะคะ ก็ต่างสนับสนุนนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานกันอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ